เอาละครับผมนะในวันนี้ก็มา พบผมอีกแล้วนะครับกับ มันวันนี้นะครับผม วันนี้เรามา เจอกันในวันที่ 23 มกราคมเนาะ ก็ วันนี้ผมแนะนำเว็บเคลม Solana ฟรีนะครับผม ชื่อว่าเคลมฟรี Solana เนาะ ก็ <coughs> วันนี้ผมอาจจะพูดไม่เยอะนะเพราะว่า ผมไม่สบายนะครับได้หายไปเยอะเนาะก็ โอเค มันชื่อว่าเคลมฟรี Solana นะครับเคลมทุกๆครั้งเนี่ยได้ประมาณ 4,145 เนาะ ก็ตีเงินมา 0.001 USD นะครับทุกๆนาทีนะครับรวมมาเคลมได้1ครั้งเนาะ ก็ 51 ครั้งต่อการเคลม1วันนะครับผมก็คือเราเคลมได้51 ครั้งเนาะ แล้วก็เปิดดูนี้ก่อน มันจะไม่บอกนะครับว่ามันมีหรือเปล่าในสต็อกแต่ว่าเราต้องล็อกอินก่อน โอเคแล้วก็ที่อยู่ในใส่ไปเลยนะครับใน Solana เนาะ นะฮะแล้วเรากดล็อกอินมานะครับผม ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ผมมองตัวไม่ออกนะโอเคอันนี้ง่ายง่ายอยู่Protect Asset มิน โอเค นะครับไปเราทำการกดไปสปอนเซอร์ลิงก์เลยนะ เราก็จะเข้ามาในนี้เนาะ ชิงหมี่อะไรนะครับผมชิงหมี่ไอโออะไรนะ เรากด reCAPTCHA ไปเลยนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ก็รอมา 12 วินะครับผม โอเคนะครับผมนะหลังจากที่เราเคลมไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับเราก็ get link เนาะ ก็อันนี้มันเคลมง่ายๆดีนะเว็บนี้นะมันไม่มีแบบว่าครอบลิงก์เยอะแยะมากมายนะครับผมกายกองอันนี้แค่แบบนิดเดียวนะครับแล้วก็ไปเลย โอเคนะครับผมก็ง่ายๆเนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม